โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ผมภูมิแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft รีวิว Add-on เช่นเคยนะครับผมซึ่ง Add-on ในวันนี้ที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือ Add-on Monsterverse นั่นเองนะครับผมซึ่ง Add-on นี้จะมีลูกเล่นอะไรบ้างก็ไปชมคลิปกันได้เลยโอเคผมหลังจากที่เราสร้างโลกเข้ามาก็จะมีไอเทมเข้ามาให้ตามนี้เลยนะครับผมซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับไข่ spawn นะครับซึ่งก็มันจะมีอีกไอเทมหนึ่งก็จะเป็นพวกการใช้ skill นี่ผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงนะครับผมลองเอาออกมาใช้แล้วมันก็ใช้ไม่ได้นะครับก็ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงเหมือนกันอ่ะก็วันนี้ก็จะมารีวิวแค่พวกไข่ spawn ของ Monsterverse กันนะครับผม Monsterverse ถ้าใครไม่รู้จักนี่จะเป็นแบบว่าพวก Godzilla พวกนั้นนะครับผมพวกนั้นแหละนะครับโอเคเริ่มจากตัวแรกกันเลยแล้วกันก็จะเป็น Godzilla ธรรมดานะผมแต่ว่าดูเขาตั้งชื่อเลย Godzilla ตั้งซะน่ารักเลยนะปั๊บ นี่น้องก็อตจิของเรานะครับผมนี่น้องก็อตซิล่านั่นแหละ <laughs> นะครับ โอ้คำรามด้วยนะ <laughs> โอเคก็โมเดลก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมนี่สวยงามนะครับก็สมจริงเลยนะครับผมเอาฝนตกเลยทีนี้แป๊บหนึ่งฝนตกก็น้องก็จิก็รู้ๆกันอยู่ครับก็จะมีลำแสงพิฆาตนะครับผมตามนั้นแหละก็จะเป็นการชาร์จพลังนะครับแล้วก็ยิงออกไปต่อไปผมก็จะเป็นคองที่ถือขวานนะครับผมอ่ะคองที่ถือขวานนะเดี๋ยววางใกล้ๆน้องก๊อตแล้วกันเพราะว่าเผื่อมันสู้กันนะครับผมนี่ นี่ไงมาสู้กันนะครับผมก็ซิล่าก็จะใช้พลังสีฟ้านะครับผมนี่แล้วคองก็จะมีขวานด้วยนะครับผมเนี่ยมันถือขวานอยู่มือขวานะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผมแล้วขวานก็จะมีพลังด้วยนะขวานเห็นไหมพลังสีฟ้านะผมนี่เฮ้ยก็ซิล่าปล่อยพลังแล้ว โอ้ <laughs> ก็ซิล่าโคตรโกงอะดูดิคองจะตายแล้วอะโอ้โห <laughs> ผมว่าคองแพ้นะในเรื่องคองก็แพ้เหมือนกันนะครับนี่ตามนี้เลยโคตรเท่อ้าว <laughs> นึกว่าหยุดตีกัน ก็โหมีสะบัดหางด้วย เรียบร้อยคองตายแน่เลยว่ะ โดนลำแสงเฮ้ยคอง regen เลือดได้ สุดยอด อ้าวเรียบร้อยคองแตกนะครับผมหน้าจมดินเลยดิ <laughs> นี่น้องก็จีของเราก็โหดมากเลยนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็นคองเวอร์ชั่นธรรมดาทั่วไปเลยนะที่ไม่มีอะไรเลยนะครับนี่เวอร์ชันแบบธรรมดาโง่ๆเลยนะนี่ตามนี้เลยโอเคแล้วก็มีขวานเราสามารถ เหมือนคลิกที่มันเอาขวานคลิกที่มันได้มั้งใช่ปะ นี่ไงวางขวานไว้ใกล้ๆมันแล้วมันก็จะเก็บขวานขึ้นมานะครับผม ตามนี้เลยก็ไม่ได้มีอะไรเลย <laughs> แค่นี้แหละนะครับโอเคตัวต่อไปก็จะเป็นเมกากอซิล่านะผมเพื่อความลื่นไหลต่อการรีวิวผมขอทับ Q at E ละกันนะครับเพราะว่ามัน lag ไม่ใช่อะไรมัน lag นะครับโอเคเมกากอซิล่าครับผมมาจัดมาเลยฟึบ นี่เป็นกอซิล่าเวอร์ชันแบบเหล็กนะครับผม โคตรเท่บอกเลยว่ามันเท่มากเลยนะไอตัวเนี้ยดูจากโมเดลแล้วโคตรโหดนะครับบอกเลยอ่ะเดี๋ยวให้มันลองสู้กับก็อดซิลล่าธรรมดาดู ปั๊บ อ้าวเหลืองเสกมา3ตัวเลยโอ้โหเมาส์พังแล้ว <laughs> โอ้โห ก็เมกากอดซิลล่านี่ก็จะคล้ายๆก็อดซิลล่าตรงที่ ปล่อยลำแสงได้นะเป็นเลเซอร์สีแดงนะครับผมตามนี้เลยก็โอ้โห 3 รุม 1พระเจ้า แต่รู้สึกเหมือนจะถึกกว่าก็อดซิลล่าหน่อยนึงนะใช่แล้วหางพวกอาวุธเต็มตัวประมาณนั้นอ่ะมือก็เป็นอาวุธหางก็เป็นอาวุธนะครับตามนั้นโอเคทับ QSE ละกัน <laughs> วันแรกไม่ใช่อะไรตัวต่อไปผมก็จะเป็นก็อดซิลล่าเวอร์ชันอะไรเหมือนเป็นก็อดซิลล่าไฟปะตามนั้น เนี่ยก็อดซิลล่าเวอร์ชันแมกมานะครับผมเดี๋ยวขอเอาขวานออกเนี่ยเอาแมกมานะเป็นก็อดซิลล่าแมกมานะครับตามนี้เลยซึ่งเท่มากผมชอบนะตัวนี้ผมชอบเท่มากเลยนะไม่รู้ว่าในเรื่องมันมีจริงหรือเปล่านะครับผม ตามนี้เลยซึ่งก็เดี๋ยวลองให้มันสู้กับคองเหมือนเดิม <laughs> คองอีกแล้วเหรอ คองสู้กันปะเฮ้ยสู้อยู่ สู้ปะ เหมือนจะสู้อยู่นะ ไม่สู้เหรอ อ้าวไม่สู้โอเคเฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ย โอ้ พระเจ้า ปาดปัดปัดปัด ปัดว้าว เอฟเฟกต์โคตรสวยอ่ะไอ้ตรงเนี่ยตรงขี้มันอ่ะเอฟเฟกต์สวยมากแล้วแบบปล่อยพลังแบบไม่ใช่ปล่อยลำแสงนะคือระเบิดพลังอ่ะ คือโกงมาก แล้วคอง <laughs> ตายเลยอ่ะดูดิ โอ้โหโกงมากครับโกงมากโกงมากก็อดซิลล่าเวอร์ชันแมกมานี่โกงมากนะแต่ว่าชื่อมันคือ เทอร์โมเคลียร์ก็อดซิลล่า <laughs> อ่านมั่ว ใครรู้ว่ามันชื่ออะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมโอเคตัวต่อไปก็จะเป็นตัวอะไรวะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยหายอ๋อนี่ไงเฮ้ยตัวอะไรวะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรนะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยน่าจะ โผล่ในเรื่องของไอ้คองไม่ก็ก็อดซิลล่า <laughs> สักเรื่องนึงอะนะครับมีอยู่2เรื่องนี้แหละเฮ้ยแต่มันเท่ตรงที่แบบ ไม่รู้ตรงไหนแต่ผมคิดว่ามันเท่ดีตรงปีกมันก็ดูสวยดีนะเอ้ย เท่ดีนะครับเดี๋ยวให้ดู skill มันนิดนึงสู้กับคองไป <laughs> คองอีกแล้ว <laughs> อ่ะ คองจัดการเลยลูกมันสู้กันไหมเฮ้ยสู้กันอยู่ มีอะไรพิเศษปะไอตัวเนี้ย เหมือนจะปล่อยระเบิดออกมาด้วยนะดูดิ หรือเป็นเอฟเฟกต์ของมันไม่รู้เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เมื่อกี้มันทำอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรนะเมื่อกี้ อู้ ว้าวสุดยอดโอ้โหอ๋อเป็นการแบบว่าแบบ บินขึ้นเพื่อทำ damage ประมาณนั้นปะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับผมอ่ะโอเคแค่นี้แล้วกันไปตัวต่อไปก็จะเป็นตัวไหนละตัวนี้ อะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ อ๋อมันอยู่ข้างในอ๋อมันยังเป็นแบบไข่อยู่ครับมันยังไม่ฟักประมาณนั้นโอเค โอเคตามนี้อ่ะ ตัวนี้ล่ะ อ๋อตัวนี้คือไอ้ตัวนี้ปะเนี่ยที่มันฟักออกมาแล้วเหรอ อ๋อคือมันฟักออกมาแล้วครับลองสู้กับคองดูอ่ะ คิดไม่ออกบอกคองอุ้ยอุ้ยอุ้ย กลายเป็นสีแดงเฉย อุ้ย อ้าว โอเคเหมือนจะเก่งนะเมื่อกี้ <laughs> โดนคองเหยียบทีเดียวตายปะโถเอ้ย อ่ะตัวต่อเซตแรกก็หมดแล้วเหลือแค่3ตัวเท่านั้นนะครับผมฝนตกอ่ะโอเคมาถึง3ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับ add-on นี้ก็เป็น add-on สั้นๆแล้วนะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับตัวแรกเลยก็จะเป็นนี่เลยตัวนี้เลยโผล่ในก็อดซิลล่าหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห ปีกแบบโคตรใหญ่ใหญ่กว่าตัวมันอีกอะ แล้วน่ากลัวมากเลยอะดูดิ มันเป็นผีเสื้อก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นผีเสื้อใช่ไหมนั่นแหละแต่ว่ามันดูน่ากลัวแต่ว่าแบบ รู้สึกมันก็โผล่ในก็อดซิลล่าเหมือนกันนะเท่าที่จำได้นะครับตามนี้เลยก็โดนก็อดซิลล่า <laughs> ฆ่าแล้วแบบว่าจำไม่ได้เหมือนกันนะไม่ดูนานแล้วนะครับผมใครรู้ก็บอกด้วยนะครับโอเคตามนี้แหละปีกสวยดีนะปีกสวยมากนะครับโอเคทับคิวแล้วกันเอาไม่ใช่กดผิดอ่ะ โอเคตัวต่อไป ตัวนี้เลย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะอันนี้มันอยู่ใน Minecraft ไม่เหรอวะ <laughs> เดี๋ยว เอามาผิดโทษเดี๋ยวนะทำไมมันอยู่เดี๋ยววันหนึ่งนะ อ๋อผมกดผิดครับขอโทษ <laughs> โอเคเหลือตัวสุดท้ายครับผมอันนี้อยู่ในเกม Minecraft อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวโทษกดผิดอ่ะตัวสุดท้ายครับผมก็จะเป็นนี่บอส ใหญ่นะบอสใหญ่ นี่เลยมังกรสามหัวของเรานั่นเองนะครับนี่บอสใหญ่นะ โอ้โห ออกห่างไม่ได้นะมันไกลเกินไปนะครับผมนี่บอสใหญ่ของเรานะครับ <laughs> ตามนี้เลยมีสายฟ้าด้วยนะสายฟ้าสีเหลืองนะครับนี่สายฟ้าเหลืองเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม สายฟ้าเหลืองนะครับผมตามนี้เลยซึ่งเท่มากเดี๋ยวให้ มันสู้กับก็อดซิลล่านะผมนี่ตามเนื้อเรื่องเลยมา มาตัวนี้แล้วกัน ปึ๊บ ก็อดซิลล่าปะทะ มันชื่ออะไรเนี่ยมังกรสามหัวเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะผมจำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เกี่ยวกับ Monster World เนี่ย ผมจำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะทั้งชื่อทั้งอะไรจำไม่ได้เลยนะครับ นี่แล้วมันก็สู้กันอยู่อย่างนี้แหละ เฮ้ย สูสีกันจัง <laughs> สูสีจังวะก็อดซิลล่าไม่ปล่อยปล่อยลำแสงละนี่อุ้ยอันนี้ก็ปล่อยเหมือนกันอู้ ว้าวสุดยอดนะครับ สุดยอดเลยตอนนี้ทำผมแบบอึ้งไปเลยนะตอนนี้ โอ้ แต่ว่าเหมือนจะทับ Weather Clear ไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมลองทับดูแล้วฝนมันไม่หยุดตกอ่ะเพราะว่าไอ้มังกรเนี่ยมันยังอยู่นะ คือไอ้มังกรเนี่ยถ้ามันออกมาแล้วฝนจะตกผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน เนี่ยชาติไหนจะตายวะ <laughs> ฆ่ากันเอาตีกันไปเอาตีกันเอา ตีกันจนจบคลิปนี่แหละโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Add-on นี้โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Add-on Monster World นะครับผมเป็นไงบ้างชอบกันหรือเปล่าถ้าใครชอบแล้วอยากเล่นนะครับสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปตอนนี้ได้เลยโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยครับเจอแต่ว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ see you again บ๊ายบายครับ